อาโยก็ขอสวัสดีชาวเว็บไฮทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกมใหม่บน Roblox กันนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อว่า Chainsaw Man X นั่นเองฮะส่วนวิดีโอในวันนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ ใช่ค่ะก็คืออยากจะบอกไว้เลยว่าแบบนี้เป็นแบบใหม่นะคะที่ก็ได้มีอัปเดตมาประมาณ 3 ครั้งแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งได้มีโอกาสมาอัดให้ทุกคนได้ดูกัน แบบนี้น่าจะมาจากอนิเมะนะคะที่เคยฮิตในช่วงประมาณ 1 เดือนก่อนเนาะตอนนี้ก็คือแบบไม่รู้ว่าจะยังแบบยอดนิยมอยู่หรือเปล่านะสำหรับอนิเมะเรื่อง Chainsaw Man ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราไปเจอแบบนี้มานะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมี skill จากตัวปีศาจต่างๆ แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบการรับ quest อะไรแบบนี้ด้วยเป็นแนวแบบ Battleground นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองประเดิมวิธีการเล่น แล้วก็เอาล่ะเดี๋ยวมาลองดูระบบกันก่อน จะมีตัวระบบ PVP นะคะ แล้วก็ Grind ตัวนี้ไม่ชัวร์ว่าคืออะไรฮะ น่าจะไม่ใช่ระบบ PVP ต่อสู้กันแบบ 1-1 หรือเปล่า private server นะคะ private server แบบนี้คือฟรีก็เลยแบบมาลองเล่นคนเดียวในนี้ก่อน ในส่วนของอย่างแรกเลยสิ่งที่เข้ามาก็คือแบบภาพสีสันสดใสดีนะคะ รู้สึกว่าโอเคเลย แล้วก็ตรงทางด้านแถบด้านล่างซ้ายเนี่ยจะมีค่าเลเวล ค่าเงินเยน ค่าหลอดเลือด แล้วก็ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยน่าจะเป็น EXP หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แล้วก็ไอ้ตัวที่มันเป็นรูป 3 ขีดตรงข้างล่างเนี่ยจะมีเป็นในส่วนของตัวหน้าตาเมนูแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีตั้งแต่ไอ้นี่สีเขียวๆจะเป็นการระบบอัพ stat นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ total point 3 จะมีการอัพค่าปีศาจนะคะพลังปีศาจพลังป้องกัน อันนี้เป็นที่ช่องใส่โค้ดนะคะสำหรับสัญลักษณ์สีฟ้า และอันสุดท้ายคือ setting ซึ่งจะมีการปิด PVP Shift Lock Music อ่ะ ปิดเอาไว้ Low Mode ปรับภาพได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดเสียงเอฟเฟกต์ก่อน อุ๊ย อ่ะโอเค ปิดแล้วนี่หว่านะคะ แล้วก็เปิด low mode หน่อยเนาะเพราะว่ากัน lag นิดนึงนะคะสำหรับคอมของเรา กด M อีกรอบนึงเป็นทางลัดนะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวขอลองดูปุ่มก่อนสิ ตัว Shift เป็นระบบ Shift Lock นะ Control วิ่งอ่ะ Q ฮะโอ้ dash ไปข้างหน้าแบบนี้ ตัว Q เป็นการ dash นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มตัว F เนี่ย เป็นการป้องกันนั่นเอง แล้วก็จะมี Devil Contracts นะคะ ในตอนนี้เนี่ยจะมีประมาณ 3 ตัวด้วยกันสำหรับปีศาจ จะมี Chainsaw Man ระเบิด bomb นะคะ ปีศาจระเบิด ปีศาจเลือดนะคะ แล้วก็ปีศาจ Violence แล้วก็ Max Level ในการฟาร์มในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 300 นั่นเองค่ะ แล้วก็มีค่าเงินเยนแคมสูงสุด 6,500 นั่นเอง แล้วก็ในการกลายร่างเนี่ยมันจะต้องมีพลังก่อนนะคะ แล้วก็กดตัว E เพื่อเป็นการ transform หรือว่าถ้าเกิดทำการกด M1 จะเป็นการโจมตีซ้ายแบบนี้ และถ้ากด Space ค้างไว้จะเป็นการ Uppercut ด้วยนั่นเอง เออ ซึ่งถือว่าโอเคนะทุกคน มา นี่ นี่ บอกเลยว่าโคตรเท่นะคะ เดี๋ยวสำรวจ map ก่อน จะมีมิสเตอร์มาเรีย กดคุยดูดิ มิสเตอร์มาเรีย can you bring อะไรวะ เดี๋ยวนะ Can you bring my documents from Mr. Bo โอเคได้ เหมือนเราจะไปเอาข้อมูลเอกสารนะคะจาก Mr. Bo ซึ่งก็จะได้ค่าเงินเยน แล้วก็มีลูกศรชี้ด้วยเหรอ เอ้ย โอเค โอเคอยู่ มาเดี๋ยวสำรวจ map ไปด้วยละกัน map จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นแนว Battlegrounds แต่ว่าถ้าอยากจะไปสู้จริงๆ น่าจะต้องไปเซิร์ฟเวอร์หลักนะคะ อันนี้คือมาอยู่ใน private server เดี๋ยวขอมาดูก่อน หน้าตา map ใหญ่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแฮะ มา นี่ไง Mr. Bo จะได้เงิน 1,000 จะได้เงิน 300 เยนค่ะ แล้วก็ EXP อีก 1,200 มา Mr. Bo เข้ายังไงวะเนี่ย นี่ทางนี้ มาฮะ กดตัว E interact Thank you so much ได้เงินมาเรียบร้อยนะคะ เป็นค่า EXP จริงๆด้วย อ่ะเราก็ต้องรับ quest กับคนนี้ต่อเหรอ กดตัว E JJK Raid Starting เฮ้ย มีระบบลง raid ด้วย อู้เพิ่งเห็นนะทุกคนมันจะมีตรงทางด้านบนจะมีให้ลง raid อยู่ มาดิ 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 มีหมัดอยู่ อันนี้มันอิตาโดริยูจิไม่ใช่เหรอ มาดิ มาดิ uppercut มาดิ เออเออป้องกันอย่างเดียวไม่ได้หรอก โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ย เอาเรื่องเฮือแรงเกิน <laughs> แรงเกินเอาไปกรีดอีกรอบนึงก่อนอู้อิตาโดริยูจิโคตรแรงอะทุกคน พระเจ้าให้ตายเถอะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนจะมีสัญลักษณ์สีฟ้าคืออะไรเอ่ย My vehicle ยานพาหนะของฉันเนี่ยโดนขโมยไป ช่วยฉันเนี่ยไปทำการเอามาคืนกลับมาได้หรือเปล่า This package to Mr. Kakisha เหมือนไอ้เจ้าตัวรถของไอ้เจ้าตัวคนนี้เนี่ยหายไปนะคะ หรือว่าโดนขโมยให้เราเนี่ยไปส่งของสู่ถึง Mr. Hakisha นะคะทุกคนมาเดี๋ยวส่ง quest ก่อน ตรงนี้จะได้เงินแตกต่างกันไปด้วย ส่วน quest เนี่ย อันนี้คือ Miss Melee Seller เหรอ Do you want to buy baseball melee 1,000 เยน อุ้ยแสดงว่ามีอาวุธให้เราซื้อด้วย และมีพลังปีศาจให้เราซื้อหรือเปล่า Contract Spin นี่ไงคะทุกคน ในการที่เราจะได้พลังมาในการสุ่มที่จะได้ Contract เนี่ย ก็คือจะต้องใช้เงินเยน 2,000 เยน หรือว่าใช้ Robux ประมาณ 99 Robux นะคะ อันนี้น่าจะใช้ Robux ปะนี่ไงจริงด้วยค่ะทุกคน คือสามารถฟาร์มเงินแล้วก็แบบสามารถเอามาสุ่มตรงนี้ได้ โอเค ระบบเข้าใจง่ายดีนะเนี่ย ตรงนี้ map สวยมาก map สีสดมาก ยอมรับเลย เอาไปมาส่งจ้า Miss ฮิทามะ Thank you so much Quest complete แล้วก็ตรงทางด้านบนจะมีเวลานับจับถอยหลังของ raid อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะฟาร์มไปสักครู่หนึ่งดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาเงินนะไปสุ่มในส่วนของ contract แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่า map ของเขาเนี่ยมันมี quest ให้ทำแบบเรื่อยๆเลยอะตอนนี้ Mr. Zero บางอันก็กดยังไม่ได้นะคะ เหมือนว่าอัปเดตจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะตัดตรงช่วงนี้ไปดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะฟาร์มเงินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกทีละกันนะคะ
Meanwhile.
มาเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกัน ไม่รู้ว่าจะเกลือด้วยหรือเปล่าเนี่ย มาขอลองสุ่ม กดตัว E ตอนนี้เนี่ยเราเป็น None นะคะ น่าจะไม่มีนะ ลองดู 2,000 เยน สาธุ ขอให้เป็น Chainsaw Man นะ เป็นตัวพระเอกอยากดู skill พระเอกมากๆ 3 2 1 กดครับผม Do you want to store this contract or use it? โอ้ยมีให้เก็บด้วย แล้วก็มีให้ใช้งานอ๋อโอเค use สิ รออะไรอ่ะ ใช้แล้วเรียบร้อย นี่ค่ะทุกคน นี่คือปีศาจ Violence เหรอ Violence คือตัวอะไร ลองกดตัว E ดูนะฮะ กลายร่าง ว้าว เฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ มันคือปีศาจอะไรอะทุกคน ใครรู้บอกได้นะ เพราะว่าอนิเมะเรื่อง Chainsaw Man เนี่ยเรายังไม่ได้ดูเลย เป็นปีศาจที่เหมือนจะมีหัวเป็นนกอะมีผ้าคลุมสีขาวด้วย อุ้ยมันดูเท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน แล้วก็ skill เนี่ยมันเหมือนจะมีอยู่ประมาณ 5 skill ด้วยกัน ขอลองดู skill Z ก่อนนะคะทุกคน Judo Slam skill Z อันนี้โป๊ะ เหมือนจับทุ่มอาจจะต้องจับศัตรูให้โดนก่อน skill X Axe Drop การ drop ขวานอุ๊มันอาจจะ delay นิดนึงนะเนี่ย skill C Spin Move การหมุนตัว หมุนปิ้ว นี่หมุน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 เอ้ย นี่ไง Enter Rage JJK คือจูจูสึไคเซนถูกไหม มาดิ มาขอแก้ตัวอีกสักรอบหนึ่งดี คราวนี้เนี่ยฉันมีพลังปีศาจ Violence แล้วแหละ มามามาฉันพร้อมแล้ว ขอลองดู skill V ก่อนเลย Body Slam ใช่ไหม skill V V นี่อุ้ยแรงจัด skill Z ไม่โดน อันนี้ไม่โดน หมุนตัวก่อนอุ้ยหมุนโคตรตัวโคตรเท่เลย skill X drop X drop นี่ เป็นไงโอ้โหแป๊บหนึ่งนะทุกคน เราลืมไอ้นี่ เราลืมอัพ stat ทุกคนจำได้ไหมนี่เรามี 14 Devil Point แล้ว เราจะใช้ Total Point ตรงนี้ไปอัพ Devil Power ซึ่งคราวนี้เนี่ยบอกเลยว่า damage เนี่ยแรงกว่าเดิมแน่นอน มาฮะขอดู skill C Spin Move สักหน่อย Spin Move หมุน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  นี่เป็นไง damage อันนี้ไม่โดนว่ะ skill X อู้อู้อู้มาดิอู้ถ้าเราไป PVP มันจะเป็นยังไงอะ่ะ มันก็จะ warp เรามายังห้องนี้เดี๋ยวลองดูดิ PVP โอ้อ๋อ มันก็จะ warp เรามายังเซิร์ฟเวอร์นี้จริงๆด้วยแฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักนะคะ คูณ2 Health Event ดู โอ้โหเอ้ย มี Chain Slide skill 1 skill ต้องกดตัว E ก่อน ว้าว นี่คือระบบ PVP ของ map เขานะคะ ลองกดตัว PVP มา กด W สองครั้งวิ่ง เหมือนระบบของเกมของเขาเนี่ย ระบบแบบ Grind กับ PVP จะแตกต่างกันไป โอ้โห แล้วตอนนี้คือเรากลายร่างเป็นไอตัวอีตาอ่ะไอเจ้าตัวพระเอกนะคะทุกคน ลองดู skill นี้ดูซิ skill 1 Chain Slide เป็นไง โคตรเท่ skill 2 Chain Drop Kick โอ้โห ทำไมมันเหมือนเราเล่นคนละ map ไปเลยวะเนี่ย skill 3 Saw Blade ปัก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 นี่ skill 4 Bloody Slash โอ้โห แล้วก็มี skill Awakening Meter ด้วยนะคะ ก็คือ skill การกลายร่างนั่นเอง มาลองดูดิ ใช่ map เดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันดูเหมือนคนละ map กันเลย <laughs> นี่เรียบร้อย คราวนี้กดตัว G เป็นการ Awakening มาฮะ อยากสู้ใช่ไหม มาเลยกลายร่างพร้อม ใครอยากสู้ มาเราเจอเป้าหมาย1 EA Chainsaw Frenzy มา นี่เลยเออ Chainsaw Frenzy โอ้โห skill โคตรแรง มาดิ skill เมื่อกี้เออโอ้โห skill นี่ไงสู้มันต้อง PVP แบบนี้ นี่เลยอ้าว อ้าว เราตายเหรอ <laughs> แล้วก็พอมาลองดูสังเกตตรงทางหน้ามุมบนซ้ายเนี่ยมันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ตรงนี้เลยจะมีเป็นในส่วนของตัวการเปิดในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอากิซอสจะต้องใช้ค่า Q นะคะในการแลกเปลี่ยนนะ ตอนนี้นี่คือเรายังไม่มีค่า Q เนาะแล้วก็คือจะสามารถเป็น Devil Hunter Uniform เหมือนจะเป็นชุด คือเราสามารถกลายร่างได้อย่างเช่นแบบพวกเน็กไทเดนจิของหน้าตาผมอะไรเงี้ยคือเราสามารถกลายเป็นเดนจิได้นะคะก็คือสามารถมาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีเป็นไอ้ question mark นี่คือจะมีตัวแค่ Chainsaw Man ในตอนนี้ setting ปรับ fast mode ดิโอ้โห แต่มันไม่เห็นผลอะไรมีปิดเสียงเพลงในเกม cutscene สวยมากอะไรแบบนี้ก็คือสามารถมาปรับได้เลยเนาะก็ใครที่จะเล่นเนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะคะสำหรับทาง map ที่มีชื่อว่า Chainsaw Man X คือระบบของเขาเนี่ยมันเหมือนจะมีอยู่ 2 ระบบก็คือ PVP ซึ่งจะกลายร่างเป็นเดนจิได้แค่คนเดียวนะในตอนนี้ ส่วนระบบ Grind คือจะเป็นระบบการฟาร์ม quest การสุ่ม contracts ของปีศาจซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4 ตัวปีศาจด้วยกันนะคะก็คือใครอยากจะเล่น2ระบบนี้เนี่ยสามารถมาเล่นกันได้ทางแบบนี้เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันเนาะส่วนวันนี้เนี่ยถ้าคลิปเนี่ยอธิบายงงไปยังไงขออภัยด้วยละกันนะคะ วันนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันเนาะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม